ครับสวัสดีครับ วันนี้เราพามาดูทุเรียนแตกใบอ่อนนะครับ กำลังแตกใบอ่อนช่วง ปลายฝนต้นหนาว นะครับ วันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 นะครับทุเรียน 3 ปี 10 เดือน นะครับจะเห็นกำลังแตกใบอ่อนหลายต้น นะครับนี่คือปัญหาของเกษตรกรชาวสวน นะครับ ที่ จะมีพวก แมลงมากินใบ เนี่ยครับ มันกินใบแล้วจนกระทั่งนะครับเนี่ย นะครับ กินใบแหว่งหมดเลยนะครับ นี่คือปัญหาของชาวสวน นะครับตอนนี้เราก็เลยต้องมาฉีด นะครับฉีดยา นะครับฉีดยาป้องกัน นะครับเพื่อให้ แมลง นะครับไม่รบกวน นะครับนั่นคือ สิ่งที่เราชาวสวนทำได้นะครับ ฉีดทุเรียนใบอ่อน นะครับที่เราฉีด นะครับแตกยอดอ่อนข้างบน นะครับจริงๆเราต้องตัดยอดนะครับนี่ครับเพราะยอดสูงมากเกินไป พี่น้องชาวสวนครับบางครั้งเราไม่ทันกับแมลงนะครับบางที แมลงที่มัน มาเร็วมากนะครับ ที่มันมากินนะครับใบอ่อนยอดอ่อนของเรา นะครับเนี่ยครับแหว่งหมดเลยนะครับ ครับนี่คือปัญหา ครับที่จริงแล้วการฉีดยา ที่จะไล่แมลงเนี่ย นะครับเราต้องฉีดตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าแมลงที่ไม่ดีเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนคืน แต่แมลงดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่ตอนกลางวันนะครับ ครับทุเรียนตัวนี้มีประมาณ50ต้น นะครับเป็น ทุเรียนระยะชิด นะก็ห่างประมาณสัก5 คูณ 5นะ5 คูณ 5 5 คูณ 5 เมตรนะครับก็เป็นระยะชิดนะครับเป็นทุเรียนที่ทดลองปลูกนะครับเป็นพันธุ์หมอนทองแทบทั้งหมดเลยนะครับส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับชุดป้องกันยาชุดฉีดยานะครับที่เรา ใส่ป้องกันนะครับยาที่มันจะมาเข้ามาร่างกาย นะนี่ก็ฉีดแล้วก็ดูก็เจ็บตับพอสมควรนะ เจ็บตับมากเลย นะครับ ก็ เป็นเกษตรกรชาวสวน ก็ต้องอดทนอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ จอดรถไว้ตรงนี้นะครับ ถังน้ำ นะครับรถที่เป็นรถเกษตรกร นะครับ ตัวปั๊มก็เนี่ยครับใช้ตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ดูดยา นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับในการที่ขับเคลื่อนมอเตอร์ นะครับปั๊มไดอะแฟรมนะครับ คลิปนี้เราคงจบแค่นี้นะครับวันนี้วันฉีดยา นะครับไล่แมลงนะครับ สวัสดีครับ